เกมหัวระเบิด ง่ายๆ กูถาม มึงตอบ ถ้ามึงทายถูก กูโดน มึงทายผิด มึงโดน นายก รัฐมนตรี คนปัจจุบันของประเทศสโลเกีย ชื่ออะไร
รอแบทฟิกซอล
ข้อที่สอง จำนวนประชากรโดยประมาณของประเทศอัฟกานิสถานมีกี่คน
31,056,997
มึงรู้ได้ไงเนี่ย มึงคิดคำถามเหี้ยอะไรกันมาเนี่ย ฟ้องอีกแล้ว สัตว์ ไม่เป็นไร กูยังไหว ข้อที่สาม รัฐอาบูดาบี ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ปีอะไรไอ้เหยิน
2 ธันวาคม คริสตศักราช 1971
จัดกูก็รอไปดิจะมาไม่มาเนี่ย ไอ้เหี้ย พอเลยพอเลยพอเลยสัตว์คำถามเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ถามมาไอ้เหี้ยนี่ก็พ่อเป็นเจ้าของ Google ไงไอ้เหี้ยรู้ทุกเรื่องเลยบนโลกอ่ะพอเลยพอเลยมึงเล่นเหี้ยอะไรเรื่องของมึงมาเลยมึงเล่นมาเลยไอ้สัตว์ ว้ายว้ายว้ายเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าวะ ไอ้สัตว์กูรู้มาแล้วนะ มึงเขาบอกคำตอบมึงเลยรู้ไง
พี่ยัด
อะไร
พี่ยัดนี่ตาเอง
ตายเองเหรอ
เฮ้ย
เสียวเวลาไอ้สัตว์มึงดูตอนกูดิเสียวเวลา
เฮ้
ไอ้ ไอ้เหี้ย
แก้วหูแตก
ที่กูบอกไม่เสียวไม่เสียวอ่ะเดี๋ยวกลัวมันถ่ายอีกเดี๋ยวมันถ่ายเพิ่มกูเลยบอกไม่เสียวเสียวไอ้เหี้ยเลยสัตว์เอาตะกี้
ใจเย็นก่อน
เอาลมออกมึงจะตื่นเต้นทำไมล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยยาเฮ้ยเฮ้ยแก้วหูแตกเลย
แก้วหูแตกไปติดกาวไงแก้วกาแฟใช่ไหมแก้วหูแตกใช่ไหม
ไม่ใช่หูแก้วกาแฟ
ตบหัวมึงตบหัวมึงตบกูเหรอมึงตบกูเหรอ สักหน่อยมั้ยมึงเนี่ยสักแผลไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวสักแผล
ห่าง
ห่างโอ้ไม่บอกห่างไม่บอกห่างแล้วพูดว่าเฮ้ย ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะเอามาจะบึ้มมาเอาว่ะไอ้เหี้ยแม่ง
ก่อนที่จะเจอเสือร้องไห้อ่ะกูขอทดสอบมึงก่อน
ได้เลยเบียร์กูรักเกอมึงอ่ะมาเรียกมึงอ่ะกูสกาลี
เอางี้ โดนตีหนึ่งครั้งหัวระเบิดหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มความมัน
ได้เลยเบียร์กูรักเกอมึงมาเรียก
แน่นอน กูก็ลงไพ่ต่ำก่อน
เสร็จแล้ว
มึงเจอบุกทะลวงกูแน่เบียร์ Rumah ku panggil pagar mek ning. Gi.
ให้มึงเจอไพ่ยั่วยุกูดีกว่า
ข้าไม่ให้เจ้าผ่าน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมึงเจออาวุธยิงตรง
ไพ่มึงงั้นมาเจอกับดักกูหน่อยกับดัก
และมึงรู้จักวายุพิโรธหรือเปล่าจ้า
ชิบหายแล้วกู สองที่ติดเลยสัตว์
Pandai lah gemuk meng, gemuk meng, gemuk meng, tubuh meng gemuk lah.
Sakit lah pala be. เป็นไงล่ะ Gemuk lah. Gemuk, gemuk. ถึงเทิร์นมานานเยอะแล้ว เจอไพ่สูงเว้ย บักกาบีปอลอมือ
เสร็จแล้ว
กูว่ามึงพร้อมแล้วที่จะไปแก้แค้นให้พวกกู เสือร้องไห้ เราจะได้เห็นดีกัน ถ้าใครรักเฟสเฟ่อยากเข้าร่วมเป็น The Fighter ของเฟสเฟ่นะครับ สมัครเล่นเกมผ่านลิงก์นี้ จะได้รับซองการ์ดฟรีจากพวกเราทันที
อย่าลืมกด Subscribe เฟ่ เชียร์